สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้น้องลิงจะมาสอนเรื่อง แม่กงกันนะคะ แม่กงคืออะไรนะ แม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ เช่นคำว่า กวาง สะกดว่า กวอางอกวางค่ะ เห็นไหมคะว่ามีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำต่อมานะคะคำว่า ช้าง สะกดว่า ชอางอช้าง ไม้โทช้างค่ะ ทอโองอธง คอลอองอคลอง วออีงอวิงไม้เอกวิ่ง ต่อมาเรามาดูคำน่ารู้กันนะคะ คำว่ากางมุ้ง กุ้งแห้ง แสงสว่าง ข้างหลัง นั่งลง ส่งของ มะม่วง งวงช้าง กางเกง เพลงดัง วังเวง เกรงใจ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมาเด็กๆลองมาทายปริศนาคำทายดูนะคะ ฉันคืออะไร เป็นสิ่งบูชา พระแม่คงคา ในวันเดือนเพ็ญ ลองคิดคำที่อยู่ในแม่กงนะคะ ฉันคืออะไรเอ่ย เฉลยก็คือ ฉันคือ กระทงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ ลองอีกสักข้อนะคะ ฉันคืออะไร กินได้ไม่แพง เนื้อในสีแดง เปลือกเขียวลายลาย ฉันคืออะไรนะ เฉลยก็คือ ฉันคือแตงโมนั่นเองค่ะ ต่อมาลองมาทดสอบความรู้กันดูนะคะ คำใดคือคำในแม่กง ระหว่างคำว่าผีเสื้อ กับคำว่าผึ้งค่ะ คำไหนอยู่ในแม่กงกันนะ เฉลยก็คือ คำว่า ผึ้งนั่นเองค่ะ ตอบกันได้ใช่ไหมเอ่ยเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูอีกสักข้อนะคะ คำใด ไม่ใช่คำในแม่กงค่ะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆระหว่างคำว่า ร้อง หรือคำว่า รำคะ คำไหนไม่ใช่คำในแม่กงนะ เฉลยก็คือคำว่า รำนั่นเองค่ะ คำว่ารำอยู่ในแม่ กอกาค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาเราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ให้นักเรียนลองเติมคำที่อยู่ในแม่กงในประโยคต่อไปนี้ดูค่ะ ข้อ 1 เด็กควรดื่มนมเพื่อให้ร่างกาย... 2 ฉันเห็น... มุมไต่อยู่บนหลังคา 3 ยายชอบกินขนม... หยอด 4 พี่ใช้... ถ่ายรูป 5 นกบินอยู่บน... ฟ้า ลองคิดคำในแม่กงเติมลงไปนะคะ พร้อมแล้วมาดูเฉลยกันค่ะ ข้อ 1 เด็กควรดื่มนมเพื่อให้ร่างกาย แข็งแรง เก่งมากค่ะ มาดูข้อ 2 กันนะคะ ฉันเห็น แมงมุมไต่อยู่บนหลังคา ข้อ 3 นะคะ ยายชอบกินขนม ทองหยอดค่ะ ข้อ 4 นะคะ พี่ใช้ กล้องถ่ายรูปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นกบินอยู่บน ท้องฟ้า เก่งมากๆเลยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ